แกงหน่อไม้ครับมื้อนี้แกงหน่อไม้
อันที่มันกูรู้มีมันเสียไปยอมันกูได้ไหม หน่อไม้บ่มันจืดดอกบ่บ่พอปรุงดอกบ่
หน่อไม้ยังมันจืดครับ ระหว่างเฮารอหน่อไม้ต้มจืดครับเฮามา
ต้มโดนเหรอเด้
ล้างเห็ดก่อนครับ
ต้มโดนเหรอเด้หน่อไม้
มื้อนี้ก็ได้เห็ด หูหนูกับเห็ด
แกงหน่อไม้สดเด้อ
ขอนครับ
แกงหน่อไม้สดแซ่บๆสดร้อนๆนะ
สดร้อนๆตอนเที่ยงนะครับ
สดร้อนๆตอนนี้
บ่แม่นเที่ยงหรอกบ่ายครับ
สดร้อนๆตอนเที่ยง จืดไปล่ะ
จืดแล้วจืดแล้วเอาขมๆแหน่จักหน่อยก็แซ่บอยู่ตัว
ห่วย
แล้วกันเฮ็ดหยัง น้อยเขาแกง
แกงหน่อไม้เอ้ย
มากินหยังเขาแกงใหม่
แกงหน่อไม้ ขมๆแหน่จักหน่อยนะครับ ขมแหน่จักหน่อยแล้วมันจั่งแซ่บ
คือตายไว้แท้
ไปเฮาก็เอาน้ำยานางครับ
เฮ็ด
เห็ด
โอ้โหเก่งมาก
ลงครับ
ไม่
เลวัดตายอึ้งตึง
นะ เฮาก็จะใส่ผักไปที่หลังไปตั้งเดี๋ยวตำบักพริกกับหัวหอม
เอาลูกโดดลงลงน้ำในเด้อครับลูกโดด
ลูกโดดสอง
กระแสไฟก็สิมอดอยู่ตอนนี้
สิดับเลยสิ
เอาทานซะอีกทานซะอีก ตามสูตรเจ้าเลยแสง
สูตรเนาะ
เออสูตรเจ้าเลย
ไปหาบ้านข้าวให้เขาได้แล้วล่ะ
แซ่บ
ไปหาไอ้แมวก็พ่อ มาให้1,000อะมาเลี้ยงเที่ยวแกงของ
งามเนาะ
อ๋อ โอ้ย
มาบาทเขาอยากที่ไปใช้สอง
แซ่บปัญญาล่ะครับนี่ ตั้งไฟไว้รอมันเดือดจักหน่อยนะครับ ลูกโดดยายแสงลูกโดด
ล่างก่อน
ลูกโดดลงไปครับลูกโดดลงไป
บ่ได้เงินเจ้าเขานะ เข้าแล้ว
ใส่พริกลงไปครับ
เรียบร้อย มันก็แล้วบ่ได้ปิ้นจากกันเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาร้าครับ ปูดอง สูตรนี้ใส่ปูดองน้ำเลยครับ แกงหน่อไม้ ปลาร้าปูดอง ลงไป หอมเขาเนาะยายแสงเนาะ
เดี๋ยวแค่ว่ายายเจียวแล้วว่าอย่างที่ยายน้อย มานะได้ยินแต่ เออค่ะ
รอมันเดือดจักหน่อยก่อน
อืม
เดี๋ยวให้ยังเอา
ต่อไปก็รอมันเดือดนะครับ ใส่อีกจักหน่อยนะกระปูน่ะ โอ้ปูลงไปอีกครับ ต่อไปก็รอมันเดือดนะครับ มาเตรียมผักครับเตรียมผักสิใส่แกงหน่อไม้ครับ นี่ผักอีตูครับผักอีตู นี่ผักอีตู
เป็นผักอะไร
ผักกระแยง
เนี่ย
ผักขาครับผักอีตูผักกระแยงผักขา
เดือดแล้ว
เดือดเลยแสงเดือดแล้ว เดือดที่แล้ว
หอมแล้วหอมแล้ว
แกงหน่อไม้ย่างแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ร้อนแกงหน่อไม้ โอ้ยไปเฮ็ดจังไหนค่อยเบอร์โทรให้ ไปล่างของมูลมัน ประมาณ18จังหน่อย
โอ้หอมมาเนาะยายแสงเนาะ
อันไปล่างเนี่ยนะโทรมาเจ้าค่ะโอ้ย
เป็นไงสุกยัง
มาอย่างนี้ในของขายไปเฮ็ดใบมือนั่นแหละ
เอเด็กโซ่ไปให้อ่ะมาเอาให้แคทไหม ทุกละ
สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วครับสุกแล้ว
ของแม่จบแล้วมา
หอมขนาด
ยังไม่
ชิมครับชิม เป็นไงชิมแล้ว
ไปไหน
ฮะ
ก็ดีนะ
เติมปลาร้าลงไปจักหน่อยครับ
ผักมากวันนี้ผักมาก
ผักเลยบ่ครับ
อืม
ผักใส่เลยครับที่นี่
ลงไปซื้อไอ้จักรนะ
เติมผักลงไปครับผักกระแยงลงไปก่อนเลย
แม่ได้
ผักกระแยง ผักอีตู ผักคุณตูผักกระแยง ตามด้วย
ผักกินผัก
เร็วๆมันแดดแรง
ผักขาครับ
มันไปเร็วๆมันแดดแรง
กินผักเลยแกงเล่าแกง
เน้นผักเน้นไผ่
บานเฮาเน้นผักเน้นผัก
มันร้อน
เน้นผักเน้นลูกโดดลูกโดดใส่กัน
โอ้ยลูกโดดยังไม่พอบ่ครับ อ๋อใส่อีกก็ได้ลูกโดดเอาลูกโดดมาใส่จักหน่อยก็ได้ครับ หอมผักขาขนาด
เอาเข้าบ่อยแค่เท่าไหร่
ปรุงตัวบาดนี้เนาะ
เลยเนาะนี่ข้าวโพดเนาะ
ตั้งแต่สิปรุงเนาะ โอ้
ใจวาย
เป็นได เต็มไหมน่ะ พอดีบ่ โอ้ ยกโป้เลยครับ
แซ่บหอม
ยายแสง แกงหน่อไม้สูตรยายแสง ร้อยเอ็ดบ่ครับนี่
ร้อยเอ็ดเด้
ร้อยเอ็ด
เอาคนอุบลกับซีมึงคือว่า
โอ้ย โอ้ ซิมโลด ซิมโลดเจ้ายายแสง ซิมโลดเจ้า ซิมเลยเจ้า เจ้าแซ่บ คนอื่นก็แซ่บตั๊ว เอาไปให้ป้าเพิ่นซิมนะ ไปซิมเบิ่ง
ให้อีห่านี่ล่ะซิมมันจะกี่เก่ง
แม่ป้าซิม
มึงบอกใส่ปลาแดก กูบ่ใส่มึงแท้
เป็นได
ซิมก่อนมา
เป็นได
ใส่ชูรส
พอ
ใส่ผงนัวอีกหน่อยหนึ่ง โอ้
อุ้ย บอกแล้วว่าเสือ
ใส่ผงนัวอีกหน่อยหนึ่งว่าซั่น
ชูรสมันบ่มีหยังดอก มันบ่เกี่ยวแก่กับหยัง ใส่เข้าไปโลด
ใส่หลายแฮ่งแซ่บบ่ป้า
อีหลี
แม่นความเจ้า
มันบ่มีหยังเด็ด บ่เป็นหยัง
นั่น ยายเพิ่นว่าใส่หลายแฮ่งแซ่บ
เออ
ยายเพิ่นแฮ่งเกิดโดนแฮ่งจักตัว
บ่ใส่เด้น้ำตาลเป็นบ้า
เอา บ่ใส่น้ำตาลก็ใส่ผงชูรสตัว
ใส่ถึงเครื่องมันแซ่บอีหลี
สูตรร้อยเอ็ดใส่รสดีครับ
ใส่รส บาดนี้ใส่ชูรสเข้าไปหน่อยนึงพอโลด เพราะว่ามันเป็นรสชาติแบบบ่เข้มข้น
ชูรสเข้าไปอีก
มันแซ่บอยู่ มันแซ่บบ่นัวนะ แซ่บบ่นัว
เดือดแล้ว เดือดแล้ว
แซ่บจางๆ แซ่บบ่
ปรุงซะมาหยังละบาดนี้ได้แล้ว
ปรุง ปรุง
ฮะ
ปรุง
บ่จางแต่มันบ่นัว
ปรุงครับ ปรุงแล้ว ปรุงแล้ว หามองไว้ได้บ่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ คุณ
เนาะ โอ้ย
ข้าวเหนียวข้าวฮ้อนๆ นึ่งเราบ่ข้าวเหนียว
เออเด้ แซมมาตักกินไหมแซม
เป็นไง ซิมหลายเทื่อเถอะนี่ ซิมยามใดก็แซ่บยามนั้น
มาบ่เฒ่า
บ่มีหัว เทลงครับเลยครับ
แกงหน่อไม้เด้อ มื้อนี้แซ่บๆ นัวๆ แซ่บขนาดแกงหน่อไม้ มา มา แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า อย่างแซ่บเลย อย่างนัวเลยนี่ ใส่เห็ดพร้อม
เอาลูกโดดในตี้ป้าน้อยมันจังสิมีแฮง
เอาแล้วเอาบ่ได้
เอาบ่ได้บ่
เฒ่าแล้วเอาบ่ได้ เอาได้น้อยๆ เด้อจ้า คนเฒ่ากินพริกโดดบ่ค่อยไหว โดดลงเฮียนได้อยู่
เป็นไดแกงหน่อไม้สูตรยายแสง
แซ่บอยู่
ยายแสงเอาไปส่งผัวอยู่ รถไปกินกับผัวแล้วเพื่อน มา มา ตาจอมมา
ขึ้นมาบนได้จ้ะ
ตา หลาน หลานไปไสมื้อนี้ตาจอม
หลานอยู่ใน หลานอยู่ในครับ หลานอยู่ใน เอ้า แซ่บ
ใส่น้ำ โอ้ย ตาจอม กินหยังก็เป็นตาแซ่บเนาะเจ้าเนาะ ตาจอมเนาะ
แซ่บนัวๆ นำกันเด้อ
ว่า
คำใหญ่บ่ได้
เป็นไง
แซ่บบ่ดี
ลูกโดด ลูกโดด โชว์ลูกโดดนะเนี่ย บ่ได้บ่ เป็นจังได๋
บ่ไหลย้อน
โอ้ย ว่าให้โชว์ลูกโดด
มื้อนี้บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้ กรดไหลย้อนครับ
เป็นไงคือใส่ลูกโดดบ่ได้
มันกรดไหลย้อน ขอจักมือครับผม พักกระเพาะครับ <laughs> เอานี่ละครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ สดๆ แซ่บๆ
ก็สิได้ขออนุญาตเด้อครับ บาดนี้ก็สิกิน
เอา
แกงหน่อไม้ก่อน คำสุดท้ายบ่แม่น้อย
คำสุดท้ายแล้ว
โอ้ย คือคำใหญ่แท้
ค่ะ จบแค่นี้แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ว้าบ
ว้าบ โอ้ย